รีบหาด่วนดูให้ดี รับซื้อแบงค์ยี่สิบบาทรัชกาลที่สิบด้านหลังมีรูปนางฟ้าแบบนี้จ่ายสดทันที เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ใครมีแบงค์ยี่สิบบาทรุ่นนี้ก่อนใช้เอามาขายผมนะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรยี่สิบบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่สิบเป็นธนบัตรที่ผมบอกทุกท่านว่าก่อนคุณจะหยิบธนบัตรของเราออกไปใช้คุณฟังนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะขายเราได้ใบละหมื่น นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะขายเราได้ใบละ หนึ่งหมื่น บาทใครที่มีแบงค์ยี่สิบบาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋าบ้างครับหยิบขึ้นมาดูครับสวัสดีพี่นงนุชอ่อนประสบครับ FC อ้อมน้อยครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะใครมีแบงค์ยี่สิบบาทแบบนี้บ้างวันนี้มีมาให้ดูสามใบครับใบละหมื่นใบละพันใบละห้าพันมันมีลักษณะอย่างไรสวัสดีพี่มิตรครับ FC ไต้หวันครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับ FC จากสระบุรีครับสวัสดีพี่นงนุชจากอ้อมน้อยครับสวัสดีพี่อนุวัฒน์ครับอ่ะเรามาดูกันนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่สิบใครเคยใช้แบงค์ยี่สิบบาทที่เป็นโพลิเมอร์พลาสติกแบบนี้บ้างครับนะครับที่เป็นโพลิเมอร์พลาสติกนะอันนี้พลาสติกนะดูนะในวงกลมสีเหลืองในวงกลมจะมีเลขสองศูนย์สีเหลืองคุณเห็นไหมครับใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยสวัสดีพี่ชัยสิทธิ์ครับสวัสดีพี่สมศักดิ์ครับอ่ะพี่ดูนะใครเห็นเลขยี่สิบสีเหลืองอันนี้ใครเห็นแล้วบอกผมหน่อยพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับไปเราจะได้เดินทางวันนี้รีบไปนะครับวันนี้รีบไปนะครับสวัสดีทุกท่านนะมาสายนิดนึงนะครับอ้าวใครที่ดูอยู่นะขณะนี้แล้วคุณมีแบงค์ยี่สิบหยิบขึ้นมา เอามาขายแล้วได้สวัสดีน้องธีรพลนะครับนะครับส่งของพี่ส่งของให้แล้วนะพร้อมของแถมนะครับอ่ะดูนะครับเหรียญแบบนี้อันละ สี่พัน ถึงอันละ สามแสน ฟังไม่ผิดครับเหรียญละ สี่พัน ถึงอันละ สามแสน นี่คือเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่เหรียญวันดอลลาร์ไม้เท้าแบบนี้นะครับบ้านใครมีนะครับจำนวนเยอะๆติดต่อผมมาได้แล้วมารับเงินสดกลับบ้านนะครับมีเหรียญจีนมีแบงค์จีนนึกถึงแบงค์ครับเข็มเพชรวัตถุโบราณครับนี่หัวเล็กนี่เห็นนะมีแบบเนี้ยคุณอยากจะขายเนี่ยคุณติดต่อมาขอบพระคุณครับพี่ใครเห็นเลขยี่สิบสีเหลืองอันนี้บ้างเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับผมจะได้เดินทางฮะเห็นไหมชัดเจนนะครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทแบบพลาสติกพลาสติกโพลิเมอร์ใครเห็นบ้างสีเหลืองเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับสวัสดีทุกๆท่านครับมีพระเครื่องแบบนี้นี่นี่ดูนะบ้านใดมีพระเครื่องแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับหรือจะเป็นพญาเต่าเรือนผมรับเช่าเกือบทุกรุ่นนะครับผมรับเช่าทุกรุ่นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับแบบเนี้ยมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านคุณติดต่อผมมาเลยนะครับมีหลวงพ่อแดงหลวงปู่ทวดนี่เพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูนี่หลวงปู่ทวดครับไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนผมรับเช่าหมดเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนผมรับเช่าหมดเลยใครที่มีแบบนี้นี่พระเลี่ยมทองเห็นไหมครับหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจผมรับเช่านะครับหลักบางองค์รับเช่าหลักแสนนะสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับบางองค์รับเช่าหลักแสนใครที่มีพระเครื่องมีเหรียญมีพระเนื้อผงอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่พระพุทธชินราชอินโดจีนมีแล้วมาเลยนี่เม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับใครที่มีแบบนี้นะพระอยู่ที่บ้านอยากจะขายติดต่อผมมาครับไปวันนี้ไปเร็วนิดนึงสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทพี่จ๋า FC ครับใครเคยใช้แบงค์ยี่สิบรุ่นนี้บ้างใครเคยใช้พิมพ์เคยใช้แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยอย่าโกหกกันนะครับใครเคยใช้พิมพ์เคยใช้แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยยี่สิบบาทแหนบละแสนนะดูนะครับมีนางรำเห็นไหมมีนางฟ้าอยู่บนด้านหลังของธนบัตรเห็นไหมครับมีนางฟ้านะครับอยู่บนหลังของธนบัตรใครที่ดูอยู่ณขณะนี้พี่จ๋ามีแบงค์ยี่สิบบาทแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณฟังนะครับคุณอยากจะขายใครที่มีแบบนี้ติดต่อผมมาด่วนด่วน นะครับนี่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  ตอบคุณอะไรเนี่ย คุณสวีท คุณสวีทก็บอกว่าขอยกเลิกติดตามเอายอดไลค์ พูดจริงๆนะเชิญ ไม่ได้ง้อ ไม่ได้ง้อให้คุณสวีทบุลเลตอะไรเนี่ยมาดูผมเอาตรงๆครับผมเนี่ยรับเฉพาะ FC ที่เข้าใจกันเฉพาะ FC ที่รู้ว่าเฮ้ยแบบไหนที่มันจะขายได้ นะครับเอาเป็นว่า FC ที่สินเสมอกันน่ะ จะรู้ไง ว่าผมเนี่ยไม่ได้โกหกหากคุณมาปักปั๊มผมอย่างนี้คุณไม่ต้องมาดูผมครับคุณอะไรนะคุณสวีทมูลเลต ออกไปจากบ้านของผมไม่ต้องมาดูให้เสียสายตาคุณคุณเชื่อผมเถอะ นะครับคุณสวีทมูลเลตเชิญครับ get out ขอบพระคุณครับป้า เรามาดูกันนี่คือธนบัตรยี่สิบบาท นะครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่สิบ รุ่นใหม่ล่าสุด อ่ะดูนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วพี่จ๋าดูนี่ ธนบัตร ผ่านการใช้งานมาวันนี้ครับมีสามธนบัตร ของแบงค์ยี่สิบบาท รัชกาลที่สิบ รัชกาลที่สิบ ใครที่เคยมี เคยใช้พิมพ์เคยใช้ครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยพี่ธนิตถามว่าร้านอยู่ไหนมีเหรียญเยอะมากร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาศรีย่านแผนที่ตามหน้าจอเลยครับอ่ะพี่จ๋าดูฮะนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทเมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับคุณจะเห็นโค้ดลับที่ปรากฏอยู่บนธนบัตรขอบคุณพี่ช่างแก้วสายประเสริฐครับ นะครับคุณจะเห็นโค้ดลับที่ปรากฏอยู่บนธนบัตร พี่น้องขอไลค์รัวๆคนละสิบทีครับใครยังไม่ได้แชร์แชร์ไป แจกเสื้อคนแชร์ ใครยังไม่ได้แชร์แชร์ไปใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วครับไปครับดูนะครับธนบัตรยี่สิบบาท แบบนี้สวัสดีพี่โอติปักใต้เมืองคอนครับสวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีพี่ปัญญาครับดูนะครับพี่หากเป็นใบเนี่ย หากเป็นเลขที่ ที่ผมตามหาอย่างที่บอกนะครับใบหนึ่งหมื่นหนึ่งนะ และผมเคยเห็นธนบัตรยี่สิบบาทรุ่นนี้ครับมันเป็นการที่ธนบัตรยี่สิบบาทพิมพ์ผิดออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆอ่ะ เจ็ดร้อยกว่าท่าน ดูเลยดีกว่าครับ อ่ะผมวางแบบนี้ นี่ พี่ พี่ขอบพระคุณพี่อรวรรณครับขอบคุณพี่อรวรรณหนูติดตามพี่เขามาเป็นปีชอบดูและศึกษาดูคลิปให้จบถ้ามีตรงที่พี่เขารับซื้อจริงพี่เขารับซื้อจริงเคยขายขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่อรวรรณครับขอบพระคุณครับอ่ะ FC ทั้งหลาย ใครเห็นเลขสีแดงที่ปรากฏ บนธนบัตรบ้างโค้ดลับครับ ใครเห็นเลขโค้ดลับ พิมพ์บอกกันหน่อย ใครเห็นเลขโค้ดลับ พิมพ์บอกกันหน่อยครับ ขอบพระคุณพี่โอติครับ เนี่ยพอเวลาให้พิมพ์พี่จ๋าพิมพ์เธอ นะเพราะของแบบเนี้ยเวลาเจอมันเจอทีเยอะๆนะครับ นี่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  มาใครเห็นเลขบ้าง เลขเฮ้ยไม่มีใครเลยเหรอพี่มิตรขอบพระคุณครับพี่วุฒิขอบพระคุณครับพี่โอติมีสามท่านใช่ไหม เดี๋ยวพอเวลาไอ้นั่นปุ๊บ ก็จะมีปัญหาอีกซื้อไม่จริงสวัสดีพี่สุพัฒน์หมื่นภักดีครับซื้อไม่จริงหรอกโกหกหลอกลวงปั่นกระแสเอายอดวิวสวัสดีพี่จุไลรัตน์ครับพี่จ๋านี่คือคำพูดต่างๆนานาที่ FC ของเราครับที่ เอาตรงๆนะ ฟังไม่ได้สับแล้วจับไปกระเดียด ต้องพูดคำนี้เลยนะครับฟังไม่ได้สับแล้วจับไปกระเดียด ฟังอะไรฟังให้มันแตกฉานก่อนว่าเขาซื้อแบบไหน เวลาหนูให้พี่ๆดูเนี่ยอย่างเงี้ยเลขห้าหนึ่งสองเนี่ยคุณเห็นป่ะ คุณพบเจอเนี่ยคุณพิมพ์มามันจะได้เป็นเครื่องยืนยันครับ ว่าเฮ้ยแบงค์ยี่สิบบาทเนี่ยหากเป็นเลขห้าหนึ่งสองเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะขายได้ นะครับพี่ธนิตพรุ่งนี้ร้านเปิดครับร้านเปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ ส่งรูปประเมินราคาก่อนนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับ เห็นป่ะหมายเลขด้านบนคือห้าหนึ่งสองแล้วคุณดูฝั่งนี้ เนี่ยเวลาให้ดูดูเถิดพี่จ๋า เห็นไหมครับเลขสามตัวฝั่งนี้คือเลขอะไรครับ นะครับเลขอะไรครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวค่าใบเซอร์ค่าอะไรไม่ต้องนะครับ หมายเลขที่คุณเห็นฝั่งนี้คือหมายเลข เนี่ยครับคือใบแรก ที่หยิบมาให้ทุกท่านดูว่าเฮ้ยแบบเนี้ยคุณพบเจออย่าเอาไปใช้เนี่ยคุณเห็นไหม สภาพของธนบัตรใบนี้ครับ ถูกผ่านการใช้งานมา เห็นไหมมีรอยพับมีรอยยับ เละตุ้มเป๊ะ คุณครับดูฮะใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ มีแบงค์แบบนี้ดูนะครับ เห็นไหมฮะหมายเลขของธนบัตรยี่สิบบาท ด้านบนเป็นห้าหนึ่งสองด้านข้างเป็นเก้าหนึ่งสองเห็นไหมครับเมื่อคุณพบเจอแบบนี้ แหนบละแสนนะ แหนบละแสนนะ มีอยากจะขายติดต่อมาใบต่อไปครับ เรามาดูเลขโค้ดลับกันนี่อ่ะพี่พี่ดูดิ มาเลยจ้ะ ใครเห็นเลขสามตัวสีแดงบ้าง พิมพ์บอกกันหน่อย เลขอะไรครับ และเดี๋ยวใครที่ตอบตัวเลขมาผมมีเสื้อแจก เอานี้ผมมีเสื้อแจกให้กับทุกท่าน นะครับดูนะครับหมายเลขที่ทุกท่านเห็นตามหน้าจอคือหมายเลขศูนย์สี่สอง เมื่อคุณพบเจอธนบัตร แบบนี้เลขนี้ ย้ำนะครับเลขนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะรวย พูดได้คำเดียวครับคุณมีสิทธิ์ที่จะรวยและมีสิทธิ์ที่จะพบเจอ เงินเป็นหมื่นเป็นแสนครับ อ้าวดูสิ ดูนะครับขอบพระคุณครับหมายเลขด้านบนที่ทุกท่านพิมพ์มาคือหมายเลขศูนย์สี่สองเห็นไหมครับ แล้วคุณดูฝั่งนี้ พิมพ์บอกกันหน่อยครับ พิมพ์บอกกันหน่อยครับ เนี่ยคุณพบเจอแบบนี้อย่าเอาไปใช้ฮะ อย่านำไปใช้ครับ เห็นไหมครับเลขที่ปรากฏทางด้านขวามือคือหมายเลขศูนย์ห้าสอง ด้านซ้ายมือคือหมายเลขศูนย์สี่สองเห็นไหมครับเมื่อคุณพบเจอธนบัตรแบบนี้เนี่ยอ่ะคุณดูดิ เลขด้านซ้ายและเลขด้านขวาไม่ตรงกันหลายหลายท่านงงครับ เฮ้ยมันก็มีแค่ใบเดียวที่มึงเอามาให้ดูเนี่ยจริงป่ะหลายหลายท่าน คงไม่เข้าใจหลายหลายท่านคงคิดว่ามันก็มีอยู่แค่นี้แหละอ่ะแล้วคุณดูนี่ใบสุดท้าย พบเจอโคตรเยอะ พบเจอได้โคตรเยอะ เห็นไหมครับสามตัวสีแดงเลขอะไรครับ แล้วบอกกันนะใบเนี้ยเจอได้โคตรเยอะ ผมเจอทีเป็นแหนบแหนบ แหนบละแสน อ่ะเดี๋ยวให้คุณดูครับว่าเฮ้ยมันเวลาเจอเยอะอ่ะมันเยอะแบบไหนอ่ะแล้วเดี๋ยวคุณดูนะ เดี๋ยวคุณดูนะอย่างที่บอกนะครับพบเจอแบบเนี้ยแล้วคุณอยากจะขายอ่ะ คุณติดต่อผมมานะครับหมายเลขเจ็ดหกสี่ ขอบพระคุณครับพี่วุฒิครับคุณแบงค์ของจริงครับ นะครับก็เอาเป็นว่าตัดสินกันเอาเองแล้วกันพี่ไลฟ์มาก็จะหลายปีอยู่แล้วดูนะครับหมายเลขด้านบนคือหมายเลขเจ็ดหกสี่หมายเลขด้านล่างคือหมายเลขอะไรครับ เนี่ย มันเน้นข้อความมันเน้นในสิ่งที่เพื่อนๆพี่ๆของเราจำเป็นจะต้องรู้ เห็นไหมครับหมายเลขเจ็ดหกสี่กับหมายเลขเจ็ดหนึ่งสี่ อ่ะดูก่อนดูก่อนหมายเลขเจ็ดหกสี่กับหมายเลขเจ็ดหนึ่งสี่ เห็นไหมครับแล้วหลายๆท่านแม่งก็มีใบเดียวแบงค์ พี่ดูนะผมมีอะไรให้ดูนะ ตั้งสติกันนะ ดูนะครับ เอาคุณดูดิเห็นไหม เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสามเห็นไหมใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วนี่ ได้มาเป็นแหนบเรียงเบอร์แบบนี้เลยเห็นไหมเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสามแล้วผมเชื่อครับธนบัตรแบบนี้มันมีอยู่อีกเยอะ เห็นไหมเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสามมันมีอีกเยอะแต่หลายๆท่านไม่รู้ครับ ว่าเฮ้ยแบงค์แบบนี้มันสามารถขายได้และแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับมีแบงค์ยี่สิบคุณสัญญากับผมเถอะ ว่าคุณกลับไป จะกลับไปดู แบงค์ยี่สิบบาทที่อยู่ในมือของคุณครับอย่าลืมนะครับบ้านใดมีแบบนี้แบงค์ยี่สิบบาทพลาสติกโพลิเมอร์ นะครับอย่าเพิ่งเอาไปใช้เด็ดขาดมีราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับแบงค์ยี่สิบบาทที่ผมนำมาให้ดูสามใบวันนี้ว่าเฮ้ยแบงค์ยี่สิบบาทหากเราเอาไปใช้ซื้อของเราก็ได้แค่ยี่สิบแต่ถ้าคุณดูสังเกตแบบที่ผมบอกใบละ หนึ่งพัน ถึงใบละ หนึ่งหมื่น บาทคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทันทีครับก็อย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชามีอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับอย่าลืมนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียววันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ